คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมอินเดียและปากีสถานถึงมีอยู่ ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เมื่อจักรวรรดิอังกฤษตัดสินใจมอบเอกราชให้อินเดีย แต่สิ่งที่ตามมาคือการแบ่งแยกดินแดนที่เจ็บปวดที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ การแบ่งแยกอินเดียเกิดจากความขัดแย้งทางศาสนาระหว่างชาวฮินดูและชาวมุสลิม ความรุนแรงปะทุขึ้น ฆ่าชีวิตผู้คนนับล้าน และบังคับให้ผู้คนกว่า สิบสอง ล้านคน ต้องอพยพข้ามพรมแดนที่ถูกขีดขึ้นใหม่ในชั่วข้ามคืน รู้ไหมว่าเส้นแบ่งเขตแดนที่เรียกว่า Radcliffe Line ถูกตัดสินโดยทนายความชาวอังกฤษที่ไม่เคยเดินทางมาอินเดียมาก่อนเลยด้วยซ้ำ การแบ่งแยกครั้งนั้นไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงแผนที่ แต่มันคือบาดแผลทางใจที่ยังคงส่งผลมาจนถึงทุกวันนี้ การแบ่งแยกอินเดียจึงเป็นบทเรียนสำคัญที่ทำให้เราตระหนักถึงผลกระทบอันน่าสะพรึงกลัวของความขัดแย้งทางศาสนาและการเมือง แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจได้ในครั้งหน้า